ตอนนี้ก็เริ่มทำครัวเปิดครัวไทยนะคะท่านผู้ชมก็
Wooden poles planted in the cement.
ตั้ง ตั้งเสาเรียบร้อยท่านผู้ชมก็ทำกันเองนะคะ
<laughs>
ทุกท่านก็พยายามทำไม่ใช่เป็นช่างไม้อะไรท่านผู้ชม ก็พยายามนะคะท่านผู้ชม Uh, you're the black one love yes yes yeah
Oh, you give me the black cup, nah?
black cup <laughs> ก็ลองทำดูท่านผู้ชม ก็อุปกรณ์ซื้อมาเรียบร้อยท่านผู้ชมเนาะก็ทำดูทำดูท่านผู้ชมเป็นไม่เป็นก็เนาะหมดเยอะแล้วก็ประหยัดกันไปด้วยท่านผู้ชม ตอนนี้วันนี้ก็กำลังขึ้นโครงนะคะ ทุกท่านท่านผู้ชม ก็เป็นครัวเปิดแบบไทยสไตล์นะคะท่านผู้ชมไทยสไตล์นะคะ ก็ไม่ทำไม่เป็นท่านผู้ชมก็ลองดูทำเองนะคะ ก็พอตอกได้เจาะได้นะคะ ก็ลองทำดูเฉยๆนะคะ ก็ไม่ไหวเรื่องงบนะคะท่านผู้ชมไปจ้างช่างทุกเรื่องทุกอย่างมันก็ไม่ไหวนะคะ ก็ตลอด
No, this thing is not square, Tammy.
ทั้งปีท่านผู้ชม ก็
Move it over more.
ทำก่อสร้างแล้วก็จ้างช่างท่านผู้ชม
Move the wood over more.
ตอนนี้ก็อยากจะประหยัดงบบ้างเนาะ
Yeah, move the wood over more.
ก็ลองทำดูก็ใส่สังกะสีอลู ซิ่งนะคะท่านผู้ชม
Yeah, move the wood over.
ก็ลองทำดู
I leave it like this. Although nobody
Beautiful อ่าได้แล้วค่ะท่านผู้ชมหนึ่งช็อตนะคะ ตัดไปแล้วนะคะ
And this piece
เดี๋ยว
there.
เดี๋ยวไปใส่ตรงกลางนะคะท่านผู้ชม ไม่เป็นช่างจำเป็นนะคะ ก็ลอง ทำดูท่านผู้ชม
Also one meter.
ได้ไม่ได้ค่อยว่า กันนะคะ
Also one meter. One ten. One ten is there.
No, one, one zero one.
Why one zero one?
ท่อนกลางท่านผู้ชมหนึ่งท่อนนะคะ
Hey.
ได้แล้ว ไม่รู้จะทำให้มันอยู่ได้ไง พี่ก็ไม่รู้นะคะ ก็รอชมคุณสานะคะ แล้วก็พี่ดำนะคะ ยึดไม้ด้วยสกรูนะคะท่านผู้ชมน็อตตัวนี้นะคะ
Okay. Put in this side. Right. You're going first. This is a very important screw that they fucking throw away like that. Can you hold it for me? Two centimeters longer.
อากาศวันนี้ก็ร้อนๆหนาวๆเย็นๆท่านผู้ชมก็ปนเปกันไปนะคะ
Yeah, it doesn't know what it wants to be, cold or hot.
ใช่ ไม่รู้ว่าหนาวหรือเย็นอะไรก็ไม่รู้มิกกันไปหมดท่านผู้ชม ตกเย็นมาฝนก็ตก ตอนนี้ก็ มีแดด
In this country, I have four seasons in one day.
แก
Cold, hot, rain, snow, hot, rain, cold. You don't know what comes next.
อืม
Yeah, wind,
ยัง
storm,
ก็ตลอดท่านผู้ชมอากาศก็แบบเนี้ย
hail, ice.
<laughs> เยอะมากนะคะ อากาศแบบนี้ร้อนร้อนหนาวหนาว
And then also มีลิงดำ <laughs>
นะมีลิงดำ
See?
เย้ beautiful อันสุดท้ายแล้วค่ะ เดี๋ยวจะไปทำการต่อตรงกลางนะคะท่านผู้ชม อันนี้ don't do play like that is bad look.
เก็บทุกช็อตค่ะท่านผู้ชมก็ต่อยาวมาเรื่อยๆนะคะ ก็เป็น แกนกลางนะคะท่านผู้ชมแกนกลาง เดี๋ยวอีกหนึ่งท่อนเนาะก็เสร็จแล้วบ้านก็ไม่ได้ใหญ่นะคะ เป็นชานออกมาเพื่อจะทำครัวเปิดนะคะ ให้น้องๆพนักงานนวดไทยสปาที่แอฟริกาใต้นะคะ ทำครัวทำ ที่ล้างจานนั่งทานข้าวค่ะท่านผู้ชม ก็ไม่ยุ่งยากนะคะ
Okay, good.
อากาศดูอากาศท่านผู้ชม ร้อนร้อนหนาวหนาวนะคะ เดี๋ยวฝนก็จะมาอีกแล้วนะคะ ดูท่าทีละ
Grab the next one. See, now it's got a lot of support. It's not going anywhere.
อันสุดท้าย อันสุดท้ายท่านผู้ชมอ่ามีเหลือด้วยนะคะ <laughs> ไม่รู้มาจากไหน
Also short.
<laughs>
Motherfucker.
อยากดูแล้วค่ะท่านผู้ชมอยากอยากดู ใส่สังกะสี
Measure quickly and cut this pipe
แล้วนะคะ ว่ามันจะสวยไหมนะคะ ก็ดู ไป
Get a small piece
ทำไปท่านผู้ ชมอันไหนประหยัด
because they move it that fucking long.
กระเป๋านะคะ
It's not even gonna nowhere.
พอทำได้ก็ทำไปทำเองท่านผู้ชม นี่คนดำเราก็จ้างมาเสริมนะคะเพราะพี่ก็กระโดดขึ้นกระโดดลงไม่ไหวท่านผู้ชม เจ็บหัวเข่านะคะ แก่แล้ว <laughs> ก็ต้องจ้างพนักงานมาเสริม อ่า สุดแล้วท่านผู้ชม ชิ้นสุดท้ายนะคะ ไม้ท่อนสุดท้าย วันนี้คอยก็รอดูท่านผู้ชมว่าจะได้ใส่สังกะสีไหมคะ วันนี้จะใส่อลูซิ่งไหมนะคะ ก็รอชมเหมือนกันท่านผู้ชมก็ตื่นเต้นอยากดูเนาะว่าจะ ใช้ได้ดูดีกันแดดกันฝนได้ไหมนะคะ
Okay. Let me jump up there.
มาใส่น็อตอีกข้างนะคะ ยึดให้แน่นๆนะคะ อีกสองตัวท่านผู้ชมยาวมากนะคะ ยิงเลยท่านผู้ชม สังกะสีมาแล้วค่ะท่านผู้ชม เอามาใส่ลองดูนะคะ ดูสิ จะ เป็นหรือเปล่าไม่รู้ซื้อซื้ออุปกรณ์มาถูกต้องหรือเปล่านะคะ
Shake this shit up.
พวกน็อตพวกสกรูตัวยิงอะไรแบบนี้ท่านผู้ชม เพราะว่าไปซื้อของกับคนดำนะคะ ไม่ใช่ว่าจะให้ความรู้กับเราได้ ถี่ถ้วนนะคะ บางคนก็ให้มาผิดให้มาถูกตัวสั้นตัวยาวนะคะ อ่ะมาดูท่านผู้ชมมาขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
Let me help you.
They need to have uh, wow. Yo, honey. You. You. <laughs> Yeah, the first one. <laughs> Yup, yup, yup. ดึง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  Daddy in ฮ่าฮ่าปกติเขาจะใส่แนวขวางสวยๆท่านผู้ชมวันนี้เราจะใส่แนว
Tony,
ยาวนะคะ
it's just a little bit this side.
เพราะว่าอะไรคือขี้เกียจตัดท่านผู้ชมซื้อมาหกเมตรนะคะ แล้วก็จะใส่แบบนี้เลยท่านผู้ชม แล้วก็ให้น้ำมันไหลออก ข้างนะคะทุกท่าน
You know why I say?
น้ำไหล ออกข้าง
This is my door. Tony,
Daddy
this is my door. A little bit more.
ก็ทำอะไรที่สวนทางกับช่าง ทั่วไปท่านผู้ชมเนาะ
You see that pipe?
ไม่รู้มันจะ work หรือเปล่าท่านผู้ชมแอบกังวลนะคะ
Oh, too much, too much.
ทุกท่าน
A little bit back. A little bit more.
กังวลมากๆ
Little bit, little bit, little bit.
ติดท่อหรือเปล่านะ
Little bit, little bit, little bit, little bit. Whoa, that's it.
โอเค ตอนนี้ก็ทำการทาสีนะคะท่านผู้ชมสีน้ำมันเคลือบไม้ท่านผู้ชมกันน้ำกันปลวกกันมอดนะคะ ทุกอย่าง ยื่นอายุการใช้งานของเนื้อไม้ท่านผู้ชมก็เคลือบเข้าไปนะคะ เผื่อคิดคำพูดได้ท่านผู้ชม ไม่ใช่ช่างเนาะก็พูดไม่ค่อยคล่องแล้วก็ไม่เป็นท่านผู้ชมต้องขออภัยนะคะ ติดติดขัดขัดๆด้วย หลายอย่างท่านผู้ชม ทาก่อนนะคะ เหนียวเหนอะหนะแล้วก็เหม็นด้วย ทาให้ทั่วนะคะ สีดำเคลือบ ตอนนี้ก็ยิงสังกะสีแผ่นแรกนะคะท่านผู้ชม
This is how I do it. I seal it up like this. Then I don't have issues.
ยิงไปแล้ว ก็ทาไปซ่อม
I never have a leak on my roof.
ไปนะคะทุกท่าน
I think I will do that one that side now.
สามี บอกยากอยู่นะคะเป็นครั้งแรกไม่เคยทำนะคะท่านผู้ชม
Right?
<laughs> ไม่เคยทำนะคะ ฟังดีๆ ก็ลองดูลองดู
And you must now remember, it's not only one person staying here, there's about a whole house. It's amazing.
Yes, that's one soft.
This one is very soft.
ยืนเหยียบเลยค่ะท่านผู้ชมสังกะสีกลัวทะลุมากเลยนะคะ
You know what I would like to do is
อันตรายนะเนี่ย คุณสามีก็หนักด้วยนะคะทุกคน
put on another sheet.
โอ้ยืนเลย
Now for you.
มาค่ะ มาอาทิตย์นี้ก็ได้งานไปอีกหน่อยนึงนะคะ หลังจากที่ไปช้อปปิ้งเที่ยวซื้อข้าวของกันก็สิบโมงกว่าท่านผู้ชม วันนี้ก็เร่งงานสุดๆเลยนะคะ พี่ดำแทบไม่ได้พักนะคะ เพราะว่าไม่มีใครช่วยท่านผู้ชมว่าเสาร์อาทิตย์เป็นวันครอบครัวนะคะ ทุกคนเขาก็จะอยู่บ้านกันค่ะท่านผู้ชม ก็ได้พี่ดำอีกคนนะคะ มาช่วยวันนี้นะคะ ขึ้นสังกะสีกันต่อท่านผู้ชม มันก็เป็น เอ่อหน้าจั่วเล็กๆท่านผู้ชมก็ไม่น่าจะ ยุ่งยากอะไรนะคะ ก็พากันทำไปท่านผู้ชม ก็ คืบหน้า
Something is not right.
คืบหน้าใช่ไหมคะ ตก ภาษากลางคืบหน้า
Wait, it's my net.
ไป ทีละนิดทีละนิดท่านผู้ชมทุกอาทิตย์มีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะคะ
It's your son. Oh, your lad.
ที่ร้านนวดหรือว่าบ้านนวดไทยสปาที่แอฟริกาใต้ของเรานะคะ ก็จะทำให้ดีที่สุดท่านผู้ชมต่อเติมไปเรื่อยๆ
Kanya?
เพื่อความสะดวกสบายของน้องๆที่มาร่วมงานกันนะคะ
Kanya?
Daddy yes
I'm not gonna buy another one.
Yeah yeah what you see ตอนนี้กำลังตกลงกันไม่ได้ท่านผู้ชมว่าจะดีไซน์ออกมาแบบไหน
I'm not.
คุณ สามีที่แรกว่าจะใส่ให้มันเต็มนะคะ
People made me this way.
ทุกท่านก็กลัวฝนสาดนะในความคิดของพี่ เขาก็จะปล่อยแบบนี้แหละขี้เกียจมาต่อเขาว่า ก็พี่ก็ไม่รู้ท่านผู้ชมพี่ก็อยากให้ต่อให้มันเต็มเนาะแต่มองมองไปมันก็น่าเกลียดไม่น่าเกลียดก็ไม่รู้ท่านผู้ชม ยังไงดีท่านผู้ชมต่อไหมต่อไหมต่อท่านผู้ชมขอคอมเมนต์ด่วน เออยังไง หรือว่าเอาเต็มแบบนี้ท่านผู้ชมมันมันดูได้ไหมคะ หรือว่าแล้วแต่เรา ดูได้หรือดูไม่ได้ท่านผู้ช
Tanya,
ม ช่วยด้วย
go check for me if it's level that side, please.
ช่างจำเป็นช่วยด้วยคอมเมนต์บอกที ไม่รู้ท่านผู้ชม เอายังไงดี เอายังไงดี เอาแบบนี้เลย ไหม
Is it level that side?
หรือว่ามาต่อทีหลัง
Wait a minute.
หรือว่าไม่ต้องต่อ เอาแบบเป็นสไตล์สไตล์ไปเลย ไม่ต้องทำให้ยุ่ง
Sure.
ยาก เพราะว่าเป็นครัวเปิดนั่งทานข้าวแค่นั้นเองนะคะ
Yeah, it's level.
สิ่งที่จำเป็น หรือไม่ต้องทำอะไรเลย ยังไงดีเนาะยังไงดีเนาะท่านผู้ชม ต่อไม่ต่อคะจั่วอีกหนึ่งแผ่น หรือว่าพอแค่นี้ เออ มันจะดูตลกหรือจะดูดีหรือว่าพอใช้ได้ <laughs> Hi.
Hey,
How are you?
I'm good.
Are you alright?
I'm happy now.
What why make you happy?
Finish.
You finished?
Nearly.
Yeah.
Nearly. Not, not one hundred percent, but nearly.
<laughs> Yeah. Yeah. ท่านผู้ช่วย ท่านผู้ชมได้ท่านผู้ช่วย Yes. Yeah, helping us. <laughs> Make we happy.
You know what? It's a good thing I can actually see the beam here. The center of the beam there. Is the center of the beam here.
เสร็จแล้วค่ะท่านผู้ชมอาทิตย์นี้นะคะ นึกว่าจะไม่เสร็จซะแล้วนะคะ เอาสั้นกระดุดกระดิดอย่างนี้นะคะท่านผู้ชมไว้แขวนต้นไม้ดอกไม้กระทงกระถางก็ว่ากันไปนะคะ เนาะก็ดูแปลกๆอยู่แต่ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ถ้าเปลี่ยนใจยังไงค่อยหาสังกะสีมาต่อใหม่อีกรอบนะคะท่านผู้ชม วันนี้สงสัยจะปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ท่านผู้ชมขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจนะคะท่านผู้ชม แฟนคลับแอฟริกาใต้ของเรานะคะ ก็ถือว่าวันนี้ก็ได้งานเยอะอยู่นะคะ หลังจากไปช้อปปิ้งตลาดนัดมือสองมาท่านผู้ชมก็งานก็เสร็จดีอยู่ท่านผู้ชมตกเย็นพอดีพี่ดำก็จะกลับบ้านนะคะ เลิกงานพอดีท่านผู้ชมเลิกงานพอดีหืมฟังเหมือนภาษากลางภาษาไทยของพี่เนี่ยจะตกมากเลยท่านผู้ชม ภาษาอังกฤษก็ไม่ได้ภาษากลางยังตกอีกท่านผู้ชม ไม่ค่อยได้ใช้นะคะ ก็พยายามพูดอยู่ท่านผู้ชมพูดให้มันดีขึ้นให้มันตรงนะคะ โอเค ไม่พร่ำเพรื่อท่านผู้ชม บ๊ายบายนะคะ ทุกคน บ๊ายบาย
How wide is that plank? forty, ne? forty-five. The beam, your beam.